You2play Presents Bridgestone Always With You สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่ง
You know I'm always with you.
Bridgestone.
สวัสดีค่ะ แพลวนะคะ แพลวก็มารับหน้าที่ต่อจากพี่วินนั่นเองนะคะ พี่วินนะคะก็พูดเกี่ยวกับการเดินทางนะคะของ You2Play Present Bridgestone Always With You ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้นะคะ ครั้งนี้เนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่มากๆเลย ถือว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ และนอกจากการเดินทางแล้วนะคะ เราก็ยังมีมิตรภาพที่ดีๆนะคะ ของแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยรวมกันด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากเมื่อวานแทบจะนอนไม่หลับเพราะว่าต้องขึ้นกับพี่ภูมิรักซึ่งแบบชื่อเสียงพี่ภูมิก็เป็นคนที่เก่งมากเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกพี่ภูมิว่าแบบว่ามีอะไรช่วยสอนน้องหน่อยนะเงี้
สวัสดีค่ะ You2Play You2Play present Bridgestone Always With You.
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ค่ะที่ทุกคนนะคะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ และวันนี้นะคะ แพรวก็จะพาไปดูมิตรภาพนะคะ ในการทำงานและความเป็นเพื่อนนะคะ ของสองวงดนตรีที่เรียกได้ว่าถือได้ว่าเป็นตัวพ่อของเด็กแนวเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะคะสองวงนี้นะว่าวันนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
You2Play Present
Bridgestone Always with you ครับ
You2Play Presents Bridgestone Always With You สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone อย่างยอดนิยมอันดับหนึ่ง
You know I'm always with you.
Bridgestone.